อ๋อวดปลากัดจริงน้องทุกคน
เดี๋ยวยากมาก
เออเคยล้วงกันล้วง
อืมเคยล้วงกัน
Sorry ass D J.
จัง โจสวัสดีครับอยู่ผมบังเอียดเสียงเบอร์วันนี้เราอยู่ที่ไหน
เอออยู่เกาะกลางครับ
ไหม
จะบอกเดี๋ยวก็รู้หมด
เออไม่ครับ
เราเราไม่บอกว่าเราอยู่เกาะกลางทุกคนเดี๋ยวเรามาจับปลาที่ปลาจาก ไม่บอกว่าวังไหนอยู่ที่วังคนเปล่า
ใช่ครับ วันคุณป้าครับ
โอเคแต่ว่าเราเดินค่อยๆนะ
ครับผม
ในนั้นมีฟองเต็มหมด
หมายนี้หมายนี้ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่เลยครับเล็กเดียวผมได้
ใหญ่ ตัววันนี้เลย
มีโครงไหม
เลย
ตัวเรื่องแปดนิ้วเลย
มีน้ำข้างใน
มีตามเท่านั้นเลยอะมึงอย่าเด้อ
ปะนั้นเลย
มันเออ
มันเรียด
ในช่วยปนานก่อนดิ
ผลงาน
เด้นี่
อุ้ยอุ้ยปนานอุ้ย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 
ไม่อยากตะโมไม่อยากตะโม
นี่
โอเคโอเคโอเค
ไม่อยากตะโมไม่อยากตะโม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใครได้เยอะกว่าเพื่อน แต่ว่าแต่ว่าค่อยๆนะเดินค่อยๆระวังตีนด้วยนะ
โอเค บังบังเหยียบไปตรงนู้นเลย
โอเคจัดไปจิงเป้งนู้นมันได้แล้วนะว่าไปเลยที่ไปเลยที่
ได้ลูกมัน
หนักเลยทุกคน ไปทุกคนไปต่อ ไปดูดิ
จับปู
เบียดลงมาเลย
ยับยับทุกคนเลย
ค่อยๆนะค่อยๆไม่ต้องรีบเนี่ยก็อย่าโหอย่าช่วยช้าเดี๋ยวมันยิงเตือน บางจ่าเอาชะมา ของเราเราไม่บอกว่าของเราเด็ดอยู่แล้วบางจ่าเนาะสีขาวบ้างอะไรผัดบ้างไง เออครับ ดับเบิลลาว เนย ดำปื้ดแต่ไม่รู้ผู้เมียค่อยๆที่ ถ้าถ้าตัวเล็กปล่อยไปก็ได้นะไม่ต้องเอานะ เล็กเองปล่อยนะ
ไปอ่ะ
เออให้มันไข่ใหม่รอบลิงครบว่ะ
ปิง
อ่า อ่า อ๋อมึงอ๋อไม่รู้จักปิงเหรอ
รู้จักบังเอียด
โอ้มันไม่กลัวปิงสุดยอด
ไม่กลัวมึงอย่าเดิน
สุดยอดเลยทุกคนมันไม่กลัวปิงกันนะ ไปเลย ทำเงินเลยก่อนว่ามีมีมีนู้ไหมนะ อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบผักไม้หญิงนะ
ได้แล้วบังเอียด
หน่อยได้จริงเหรอ
ตัวเล็กนะ
ไม่เอาเลยปล่อยมันเลยตัวเล็ก
ดูมันนะ
พบฟองไหมอ่ะ
นี่บังเอียดในฟองเลย
แล้วไหนฟองเคยทับฟองหรือยัง ลูกพี่เจอฟองไหมอ่ะ นี่พวกนี้ขุดในรูนี้เลยเมื่อกี้ โอ้เนี่ยรูนี้มันเห็นว่าหน้ามีฟองนี่ไม่เคยจับทีนี่ ไหนไหนพี่ ฟองปลาปลาจาก ได้ไหมลูกพี่ ไหนพวกนี้เข้ากองปลาจากแล้วหน้ามึงเห็นพบฟองแล้วเหรอ มึงเห็นตาดีหนัดเหรอ
มึงเห็นมีโฟงมีปลาเจอปลาแล้วนี่
ฟองเลยบางเอียด
ไหนมีไปเลยไหนไปเลยที่เห็นหรือยังฟองเหรอ
อะลูกมาชี้
ฟองปลากัดหรือว่าฟองอะไร
ไม่รู้เห็นปลากันว่ายอยู่นะ
จริงเหรอปลากัดว่ายเลย
ตัวดำเนี่ย
ตาดีหนัดมั้ย จริงของจ่าเดี๋ยวไปที่มึงจ่าก่อน
ปลากิมมา
ไม่ไปเลย
มีกินเยอะ
วอด วอดปลาอะไรมึงจ่า หืม
นี่อะไรอ่ะมันมันเป็นวอดนั่น
ปลาเลย
ปลาวอดมันแยกอยู่สองวอด
ไหน
นั่นไม่ใช่อย่างต่าง
อ่าไม่ใช่แล้วมึงจ่าเอ้ย
อุ้ยบางเอียด
นั่นน่ะวอด
วอดนู้นมึงจ่านั้น
บางเอียด
ฮะ ไหน
ปล่อยนะ
ปล่อยปล่อยครับเราเอาตัวใหญ่อย่างเดียว
น้ำลึกกันตรงนี้
ตัวเล็กเราไม่เอา
ต้องบุญต้องบุญเลยล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมึงเก็ตเล่ก่อน ค่อยๆไว้ค่อยๆไว้
นี่ปลาจากนี่ใต้บทเลย
ดูปลาจากนี้เราหาวดปลาจากนี้ให้พบได้ยังดูดิ
ไม่ว่าต้องไม่เอา
ในในวอดวอดปลาจริงไหม
ไม่อยู่
ปลาเลย
มาดิบังเอียด
ไหน
เอาเรือเอา
พอมึง
ของแท้ไหม
เนี่ยจะเอาเรือ
ของแท้ไหม
นั่นน่ะอยู่ในรั้ว
ไหนไหนดิ ไหนไหนอะไรก่อน
นั่นน่ะนะขาวอยู่มันไหม
เนย อ๋อวอดปลากาจริงน้องทุกคน
เดี๋ยวยากนะ
เออเคยล้วงอะล้วง
อืมเคยล้วงเคยล้วงใส่มือมือเล็กมั่งล้วงไหม
ไอ้บนนี้ล้วงบนเด็กๆนะ
อ่าวดมากันทุกคน
เก็บไม่จับอ่ะ
มึงเห็นล้วงไม่ได้มือมันใหญ่เกินล้วงอะไรอะเผื่อได้ตัวใหญ่ อ่าไปล้วงที่บางจ่าว่า
นั่นรั้ว
หมายรับหมายรับ
เอาไม่ออก ไม่รับมึงอย่าเด้อ
แล้ว ตักเลยตักเลย
ได้แล้วมึงอย่าลูกออสตัวแก่เลยบางจ่าเออ
หน่อย หน่อย จริงเหรอโอ้ปล่อยตัวนั้นเล็กๆ
ของของของ
ของเหรอมีของเหรอ มีตัวไหม
ศูนย์
ฮ่อ
เท่าไหร่
จริงเหรอ
มีของ
มีของจริงไหมอ่ะ
มีโกงเรื่องว่า
ล่อมันถีบนี่
ตำรวจว่ามีโกง
มึงจ่ามันถีบมันก็ถีบลงกัน เออ เด้อเดี๋ยวมึงเดินหาวงเลยเดี๋ยวมึงเดินหาวงเลยก่อนนะ อย่าไปเหยียบผักไม้หญิงนะ เดินหาฟองก่อนทุกคนมาเลยดิ หมายนี้เห็นพวกนี้ว่า ผ่าน มาดูที่ว่าผ่านจริงไหม โอ้โห เอฟซีหยาบ มีจริงเหรอ
บางเหลี่ยมมาไว้
หาควงมั่งเลยหน้าในไม้ไผ่นั้นมันเห็นว่ามีแน่
ลองเปิดได้อะ
แต่ว่ามัน มันจมอยู่จริงเหรอมันเออ
นูเอฟซีมาเต็มเลย
มันเออโอ้พวกนี้มาแต่ในลาวนู้
จับต่อไม่ใช่ปัญหาของเรา
หน้าในรูนั่นเห็นว่ายังนี่รู้ไหมไผ่ มันไหม
มันบางเหยียดแต่ผมทำได้ดู
มัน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 
โอ้ยบางเหยียด
มันเออ ได้ไหมได้ไหม มีเลยไหม ตรงนี้น่ามีไหมอะไรก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเม็ดอะไรก่อนเม็ดอะไรก่อน
ปล่อยเน่าตัวนี้
ปล่อยตัวเล็กไม่เอา
มึงเหยียดนี่ปล่อย
มันอ๋อตัว
มึงเหยียด
เนยยังเลยไหม ยังเลยไหมตรงเออนั้น บังลบตะมาน
นี่มึงเหยียดปล่อยไหม
ครับ ปล่อยตัวเล็กไม่เอา
นี่คนนี้
เออบังลบตะมานดู
ปล่อยแล้ว ตรงนี้เลยเนาะ
แถวนี้มีไหมแถวนี้
แต่นี่มีผมช้อนได้
จริงเหรอ เนี่ยพวกนี้ว่าตรงนี้ยังตรงนู้น เดี๋ยวขาลับขาลับ แล้วตรงอื่นมีมาเลยไหมตรงอื่น ตรงอื่นมีเลยไหม
น้องเอิญไม่รู้โคกมาอยู่ตรง
ไม่รู้ คอกมาเออเห็นเล็งว่าคอกมามี
โคกโคกมาปลาทุน
แล้วตรงนู้นด้วยเล็งว่าที่เสาสัญญาณ
มัน
ตรงไหน
ในนาปลาแดงไงเนี่ย
จริงเหรอ
สีแดงเลยปลา
ตรงไหนด้วยไหมภาพเงี้ยดีไหม
ไม่รู้มันขึ้นยังไง
ขึ้นเลยนึกว่าไปได้แล้ว
ได้มึงเหยียดได้
ปล่อยปล่อยเล็ก เราเลยพอเราเอาพ่อมันดู
หลังเด่น
เออไม่ใช่ถ้าไม่ใช่พ่อไม่เอา
เอาพ่อพันไง ผมได้เสียวปื้นเลยแต่ผมทำ
เอามาโชว์ที่มาโชว์ นี่มีอะไรไม่ได้ตัวทีเลย ไหนไหนดิ
อะไรบางอย่าง
ไหนชนเลยมึงเห็นว่าหน้ามีนะแถวนี้นะ ลองเลยไหม
เนี่ย
อ่าดีดำลงหนึ่งบินนะ อืมได้ไหมเลยดิ
จอกเต็มหมด
อืมไม่ได้เบอร์ขี้ออกผมมึงก็บ้าบางอย่างไม่มีป่ะ
นี่บางอย่างชอบไปเรื่อย
จริงเหรอ หรือว่าเขาต้องลงไปชนตรงนู้น
นั่นอะไรบางอย่างไหมอ่ะ
มีเหรอ
ได้ลูกมัน
ลูกมันปล่อยปล่อยลูกมันปล่อย ลองเอาป้ามันดูฮะ ลึกเหรอเข้มไหนอะ แต่ว่ายังนะมึงเห็นว่าเนาะ
ได้บางอย่าง
โอ้ได้เนาะพวกพวกเอาไปไหน
เนี่ยเนี่ยได้ดับปืน
ฮะ ระวังปลิงกัน หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม นี่เดินรอบบ่อแล้วทุกคน ตอนนี้มึงเนี่ยกำลังทำการอาบช้อนอยู่ เกือบรอบบ่อแล้วนี่ไม่เจอดิ เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู มาดูมาดู มีไหม โอเคมาดูก่อนมาดูก่อน ดูต่อนี่แถวนี้ไม่น่ามีอะไรวะนะ หยาไปแต่ว่าแถวนี้น่ามีโพรงเห็นป่ะ ฮ่อน้าเห็นพงแล้วยิงมาดูมาดู นั่นละโพงนะนะนะ นะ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 
ได้แล้ว
นะนะทำเรือที่นี่
อุ้ยช้อนมึงเหยียด
ของปลาลาจ้ามั้งมึงเหยียด
ราชาเออมันไหมอ่ะ
ลงเลยมึงเหยียด
เอาซ้อนนะซ้อนเลย
ลงไหนก่อนเนาะ
ลงเลยลงเลยดำปืดแน่
ซ้อนเลย
จริงไหมอ่ะ
น่า
เอาเลยนะ
น่าดำปืดลงเลยลงเลย
ใครใครร้อนดีอ่ะ มีร้อนไม่ถึงนี่ ค่อยๆนะค่อยๆย้ายมันย้ายมันหลุดนั่น เอาไปถึงนั่น
ลุดระว่าไปเลยอ่ะปลา
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง อืมปลาอยู่ในนู้นแล้วโอ้ล่อตัวแกปลา
โอ้ยตก
ปลาปลากระดิสานปลากระดิสาน
มากิน
เอาไหมปลากระดิสาน
มาดูค่ะมากิน
ปลากิมมันก็จะ
ไปเอาอีสานมั่ง
พวกนี้มันก็เก็บ
แก่แล้วนี่หางฟูกันนี่
นี่ขนาดปลากิมพวกนี้เก็บหมดเลยนะ เหรอเหรอเชื่อ โอ้ยแต่พวกนี้มันช้อนเก่งไว้ได้ปลากิมไว้ เออมึงจ่าเออมันช้อนปลากิมได้ได้ตัวสวยเลยเว้ย
นี่ที่วันนี้
มันมีเหรอตรงนี้มีเหรอพวกนี้ไม่ลงทีเดี๋ยวนี้นะ
ตรงนี้แม่ลุงเลยน้ำตกรก
เออลองเลยวะน้องจ่าเนาะ
ของลงของเลย
น่าโดดไปที่ขอนไม้นั่น
ผมโดดแล้วนี่ไม่ตีบางอย่าง
โอ้จริงเหรอ ยังไงก่อน
ลงแรงบางเหยียดเผื่อมีของใต้กระดาน
มันมั้ง ยังไงล่ะ ใต้กะลาเออ
มันตรงนั้นขึ้นเต็มหมดนะบางเหยียด
มันเออ
อะไรอะขึ้นไปหมด
ตรงนี้มันเห็นว่าเอาหน้ามีนะตรงนี้นะ
ลงเลยอ่ะ
บิสมิลลาห์ทุกคน
ได้ไหม
อืมได้ลูก อืมลูกมันเปย์ทุกคนเลย มัน ได้ได้ได้ลูกพี่เดี๋ยวมึงจับตรงนี้สักแป๊บนึงนะ
ให้ได้ตัวแก่ๆก่อนเนาะ
เออเผื่อว่าได้ตัวแก่ๆสักตัวเผื่อว่ามันมี ลูกพีเลยเนาะ
โอ้ย
นั่นแหละใต้ตรงนั้นนั่นใต้ทางเท้า
ตามว่านี่เหรอ
เนี่ยใต้ทางบ้านตรงนี้
หรือว่านี้ นี่มันกะ
เดี๋ยวนั้นแหวกแหวกจอบไปเอา จะได้
หลบจอจอ จอ ไม่ได้ จะเรียกตำเปืออืม
ร้อยเลย
นั่นน่ะหลังท้ายโรงเรียน
หลังนี้เรา
ใต้ร่าง
เออนั่นน่ะ
หลังนี้เหรอ
ฉันเคยได้อยู่
ลงจอจอ
ลูกออสลูกออส จ่าลูกออสเลย
อืมจ่าลูกรถเพลงอ่ะ อืม
กบมันขยันเอากันนะ
โอเคไป
สรุปผลนั้นตรงนี้มาเพิ่มมั้ง
อืมเรียบร้อยไหนของเด็กๆเลย
เดี๋ยว
ผมได้ได้
ไหนของใครบ้างที่ใครที่ออกกล้องมั้ง
เออตรงนี้มีบท โอ้บังจามเก็บได้แล้ว เนี่ยดับปืด ดับปืด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
ไม่ใหญ่เลย ใหญ่จริงเหรอ โอ้บังจ่าบังเอียดพบฟองประกาศ นี่ทุกคนฟองประกาศของเต้มัน ปวดจริงอย่างนี้ มันนำจอดปืดปืด ปืด
ตัวไม่ใหญ่เลยวะ
เดี๋ยวบังตัวนี้
ไหนเลยเนี่ย
น่าน่า
ตัวไม่ใหญ่นะหมายนี้เดี๋ยว
ไม่ใหญ่เล็กเลยแล้วเล็กแล้ว เอาไหมก็เอาบ้าง
ไม่เอาให้เด็กให้เด็ก
ให้เด็กอะ
อืมเอามาเอา
เอามาผมขอผมขอ
โอเคให้ลูกพี่คนนี้ว่ะเนาะ ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กเอา เอาลูกพี่
เอาแต่จ้ะ
เอาเดี๋ยวจ้ะโอเคไหมตัวนี้สวยไหม
ดำปืนเลยมึงอย่าได้วอลเลย
สวยจะไปจิกปิ้งเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มึงเงียดลาไปก่อนมึงเงียดถูกหลอกจะไปจิกปิ้ง
ตัวมันเล็กตัวตัวมันเล็กเลย